สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้าง void บน facade กัน นะครับในคลิปที่แล้วเราสร้าง Surface หรือ fin จาก จุดกันนะครับ คราวนี้มาดูว่าถ้าเราจะสร้างเป็น Surface แล้วก็ทำช่องเปิดลงไปในนั้นเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการสร้าง Surface ง่ายๆบน Rhino ก่อนนะครับ ผมจะใช้ลายธรรมดานี่แหละนะครับ มันตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ extrude curve ขึ้นมานะฮะ เป็น surface ธรรมดา ง่ายๆ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดึง surface เนี้ยเข้าไปใน Grasshopper นะครับ เราก็ใช้พื้นฐานก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้ surface นะครับ surface component มานะครับ ผมเลือกตัวนี้ แล้วก็คลิกขวานะครับ set one surface เอาละตอนนี้ผมได้ surface มาหนึ่งอัน นี้ผมจะแบ่งมันนะครับ ในการแบ่งเนี่ยเราจะเริ่มต้นสร้างสิ่งที่เรียกว่า divide domain ก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตดู เรามี divide domain นะครับ divide domain สองนะครับ เราต้องการตัวนี้เพื่อจะกำหนด ค่า u กับ v count คือตารางในแนว ดิ่งและแนวนอนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตัวโดเมนของการใช้งานตัวนี้ก็คือ surface ตัวนี้นะครับ ถัดมาเราต้องการแบ่งมันนะครับ โดย default เนี่ยถ้าเราไม่ไม่กำหนดค่าอะไรเลยเนี่ยมันจะแบ่ง สิบคูณสิบก่อนนะครับ เราจะลองยกตัวอย่างเช่นใส่ ตัวตัด นะครับ เราก็จะใช้ isotrim นะครับ isotrim เอา surface ไปต่อนะครับ แล้วก็เอา segment ที่ได้จาก divide domain ไปต่อที่ domain ที่สังเกตดูนะครับ ผลที่ได้เนี่ยผมจะยกเลิก preview ของ surface นี้ไปนิดหนึ่ง เอาละ ทีนี้เราสังเกตดูนะครับ ผมแบ่ง default จะแบ่ง สิบคูณสิบ จาก u กับ v count เราจะลองใส่ ค่า ตัว slider ไปนิดหนึ่งนะครับ ผมสมมติใส่สองถึงสิบทำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อที่ u count ในขณะเดียวกันผม copy มานะครับ ไปต่อที่ v count นะครับ แล้วก็ผมจะปรับนิดหน่อย u count เนี่ยผมจะใส่สัก ห้าแล้วกัน แล้วก็นำตัว v count ใส่สัก สี่ เพื่อให้ตัวเลขมันต่างกันนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นไอเดียครับ เอาล่ะ ตอนนี้พอเรา ตัดแบ่ง surface เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปจริงๆ สิ่งที่เราได้ surface มาเนี่ยคือ surface ย่อยๆนะครับ เราจะลองสร้างสี่เหลี่ยมตัวเล็กนะครับ ขึ้นมาในแต่ละช่องให้มันเป็นตัวเล็กลงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะใช้ไอ้ช่องสี่เหลี่ยมที่ offset เล็กลงมาเนี่ยในการเจาะลงไปบน surface เดิมนะครับ แต่นี้ตอนที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีวิธีการอยู่ สอง วิธี วิธีหนึ่งคือใช้คำสั่ง offset พื้นฐานนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งเราใช้วิธีเราเรียกว่า construct domain ขึ้นมา เพื่อจะบอกว่าเราจะแบ่งซ้ายขวาบนล่างอย่างไร ผมจะลองวิธีแรกก่อนนะครับ คือใช้ offset นะครับ เราก็ใช้ offset curve นะครับ offset curve นะฮะ curve ในที่นี้คือ surface ครับจับไปต่อนะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนมีเส้นสีแดงที่มันโตขึ้น เหตุเหตุผลเพราะว่าตัว offset surface offset curve ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ย distance มันเป็น หนึ่ง อยู่ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการใส่ค่าลบนะครับ ที่วิธีการใส่เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีง่ายๆ ก็คือผมใส่ slider ไปตัว สมมติว่าผมใช้สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ไปจนถึงสัก หนึ่ง ก่อนแล้วกัน ลองสังเกตดูนะครับ แล้วผมเอาตัวนี้ไปต่อที่ distance เสร็จแล้วลองผมต้องปรับตัวเลข มันจะพองออกเห็นไหมครับ เนื่องจากมันเป็นค่าบวก ทีนี้เพื่อให้มันดูตัวเลขไม่สับสน ผมจะเอา component negative negative ตัวนี้มาต่อคั่นนะครับ เรา value ตัวนี้จาก slider มาต่อ แล้วเราก็เอา result เนี่ยไปเข้าที่ distance แทนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมมีตัว offset curve แล้วผมจะเลื่อนตัวนี้ลงมันจะเล็กลงเห็นไหมฮะ เล็กลงจากขอบ surface ใหญ่นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเรามี surface ตัวหลักนะครับ แล้วก็มี surface ตัวย่อยเล็กๆ ที่ถูกตัดออกนะครับ ถัดไปเราจะเจาะช่องนะครับ เราจะเจาะช่องลงไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมี surface อยู่ สอง ตัวคือตัวใหญ่ และก็ตัวย่อยเล็กๆ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้วิธีง่ายๆ ก็คือเราใช้ตัว component ที่ชื่อว่า solid difference นะครับ solid นะฮะ difference solid difference จริงๆ ถ้าเทียบกับใน ทรี ดี application ทั่วไปมันก็คือ subtract นะครับ subtract หรือถ้าเป็น solid difference ใน Rhino พวกเราทราบดีว่าคำว่า solid difference คือ subtract ออก มันก็จะมี bref A กับ bref B นะครับ bref A ก็คือตัวแรกนะครับ bref ก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ boundary representative นะครับ representation มันก็จะเป็นตัวบอกขอบเขตของมันนะสิ่งแรกที่ผมเอา surface ตัวแรกไปต่อที่ A นะครับ ถัดมาผมก็จะเอาตัว offset curve ตัวนี้ไปต่อที่ B นะครับนี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะถูกตัดออก แต่ว่าเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะเรามี surface ตัวหลักอยู่ ผมจะยกเลิก preview ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ยกเลิก preview ตัวนี้อีกตัวนึงทีนี้หลังจากเรา ทำการยกเลิก preview ไปแล้วนะครับ แต่เราอาจจะบอกเรามองไม่เห็น เหตุผลก็คือว่าจริง ๆ มันมีตัว Surface ของ Rhino เองนั้นค้างอยู่ตรงนั้นนะครับมันวิธีการที่ผมจะทำก็คืออผมจะย้าย Surface ตัวนี้ไปไว้อีก layer หนึ่งแทนนะครับ วิธีการก็คือเราใช้ layer ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมขยับตรงนี้ไปนิดหนึ่งใช้ layer นะครับ แล้วผมจะย้ายตัวนี้ไปอยู่สัก layer หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ change object layer นะครับ แล้วเสร็จแล้วใน layer นี้ผมจะ off มันนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้เราจะได้เห็น preview ชัดขึ้นนะครับ เราอาจจะพบว่าเรายังมองไม่เห็นนะครับ เหตุผลที่มองไม่เห็นเพราะสังเกตดูนะครับ ตอนนี้มันเจาะแค่ช่องเดียวอาจจะมองชัดไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลฝั่ง Surface ที่มาเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวนะครับ ข้อมูลฝั่งที่ออกมาจาก curve ตัวนี้มันเป็น tree นะครับ มันเป็นหลายตัวซ้อนกัน วิธีที่ให้ให้มันทำก็คือมันต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเราคลิกขวาที่ output curve ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น flatten เพื่อให้ข้อมูลมันเหลือ list level เดียว หลังจากนั้นเราก็จะมองเห็นช่องเปิดนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ถ้าเราลอง adjust ดูนะเราสามารถจะเพิ่มช่องเปิด เห็นไหมฮะ เราสามารถจะปรับแต่งนะครับ row column นะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะปรับตัว result ของ distance นะครับ มากน้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้การเจาะช่อง แต่สังเกตดูช่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเจาะเท่ากันนะครับ เจาะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น offset บนล่างซ้ายขวาจะเท่ากัน กรณีที่เราต้องการควบคุม offset แต่ละด้านให้มันอิสระจากกันนะครับ เราจะใช้ตัวที่เรียกว่า construct domain สอง นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ construct นะครับ domain สอง ตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือจะสังเกตเห็นว่าเขาใช้ two dimensional domain นะครับสำหรับการใช้ค่า สี่ ตัวนะครับ ถ้าเรามาดูเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับตัว U ก็คือ control แนวตั้งอย่างที่เราเห็นนะครับ ตัว V ก็ control ว่าใน vertical จะแบ่งเท่าไหร่อย่างที่เราเห็นเหมือนคล้ายๆ กรณี divide domain นี่แหละ แต่มันมี min กับ max อยู่นะครับ เราจะเอาค่าตัว slider นะครับ เราจะเอา slider ไปใส่นะครับ แต่เนื่องจากว่า construct domain นั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ ผมจะใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันเป็นศูนย์ซะทีเดียวถึงนะครับ หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ เสร็จแล้วผม copy มา สี่ ตัวเพื่อจะใส่เข้าไปใน construct domain ตรงนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป copy มา สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัว แล้วก็ตัวนี้ไปต่อ u max v min v max นะครับ เพื่อให้ได้โดเมนขึ้นมาชุดใหม่นะครับ โดยปกติเรา u min กับ max จะทำให้มันต่างกันหน่อยแล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับทำให้ไม่งั้นมันจะ error ถ้าเกิดว่าค่ามันตรงกันนะครับ นี่ผมทำให้มันไม่เท่ากันก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไอ้ตัวโดเมนเนี่ย offset curve ตัวนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้ เราก็จะผมจะยกออกไปก่อนนะครับ control ลากออกไปก่อนนะฮะ เอาละทีนี้พอเราทำเสร็จนะครับ เราจะเอา surface domain ตัวนี้เป็นตัวตัวแบ่งนะครับ ถัดมาเราจะเอา isotrim เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอา isotrim เข้ามาอีกตัวนะครับ isotrim นะครับ isotrim นะครับ surface เราจะมาจาก surface ที่ที่ trim ไปแล้วก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวย่อยนะครับ เราดึงตัวนี้มาต่อที่นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาโดเมนที่เราแบ่งตัวนี้มาใส่ที่นี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ surface นี้มันจะถูกแบ่งนะครับ ผมจะให้มัน preview นิดนึงก่อน ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันยังมี error อยู่นะครับ เนื่องจากว่าค่าที่ได้ของ surface ตัวนี้จริง ๆ มันมันเป็นขนาดของ dimension จริง ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ปาเข้าไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นะครับหน่วยนะฮะ แต่กรณีที่เราใส่เลขเข้าไปตรงนี้มันยังไม่สอดคล้อง เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆก็คือเราจะกดให้พารามิเตอร์เนี่ยของ surface เนี่ยมันมีอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง วิธีการก็คือที่ port surface เนี่ยนะครับ เราคลิกขวานะครับ เราเลือกตัว reparameterize นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการปรับค่าของ dimension จริงให้เหลืออยู่ในช่วงหนึ่ง ผมจะลองคลิกเรื่องนี้ดูนะครับ สังเกตดูนะฮะตอนนี้เราจะเห็นการแบ่งของ surface ตัวนี้นะ isotrim ตัวนี้แล้ว ผมจะลองปรับ adjust ดู slider นิดหนึ่งเอ่อ u min นะครับ u min ลองสังเกตดูนะครับ เวลา u min นะฮะ u max ผมเอาให้สูงหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เห็นผลนะครับ ทีนี้สังเกตดู v min นะฮะ v min นะครับ v max นะครับ แล้วก็มี u min ก็คือด้านซ้าย u max คือด้านขวาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ adjust ตัว Facade ช่องเปิดตัวนี้ที่มันไม่เท่ากันก็ได้ ผมจะลองทำให้มันดูต่างกันนี่จะได้เห็นไอเดียนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราได้ Surface ชุดใหม่ใช่ไหมครับ เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็จะ disable มันไปนะครับ สิ่งที่ทำก็คือผมเอา Surface ที่ได้ใหม่ตรงนี้นะครับ แทนที่เดิมเราใช้จาก offset ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเอาที่ได้จาก isotrim ตัวนี้ไปต่อที่ bref b นะครับ ไปต่อที่ bref b นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวนี้มันจะเจาะนะครับ ที่เวลาเราเจาะลงไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะยกเลิก preview มันสักหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นไอเดีย ยกเลิก preview นะครับ ยกเลิก preview ที่นี่ เอาละทีนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัว bref ตัวนี้มันถูกเจาะเรียบร้อย ในขณะที่เรายังคง adjust การเจาะที่แตกต่างกัน สังเกตดูนะครับ ผม adjust ตัวนี้ได้นะฮะผมอาจจะ adjust ตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้สังเกตดูมันจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ โดยที่จากซ้ายมาขวาคือศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ จากบนขึ้นขึ้นล่างเนี่ย จากล่างขึ้นบนเนี่ย ก็เป็นศูนย์ถึงหนึ่งเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะฮะ ผมอาจจะ adjust ตัวนี้ได้ แน่นอนต้องระวังอย่าให้มัน overlap กันนะครับนะฮะ ตอนนี้ผมจะมีขนาดของตัวล่างให้มันลงมาหน่อย เอาละโอเค ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว facade ตัวนี้เราก็สามารถจะเจาะช่องให้มันมีความแตกต่างกันได้ แน่นอนว่าเราอยากจะทำให้มันมีความหนาก็ได้นะครับ เพราะว่าจาก solid difference เนี่ย เราก็สามารถจะใส่ค่า extrude ลงไปได้แบบปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองทำให้ดูนะฮะ extrude นะครับ แล้วผมก็เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ ถัดมาก็บอก direction ซะหน่อย ในที่นี้ผมจะให้มันยืดไปตามแกน y แล้วกันนะครับ ผมก็เอา unit y มาใส่ แล้วก็ต่ออันนี้เข้าไปนะฮะ ตอนนี้มันจะเป็นจะเป็นการยืดเข้าไปด้านหลังนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ายืดไปตามแกนบวกนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพเราจะลองดูที่ custom preview นิดหน่อยนะครับ แบบที่เราทำในคลิปที่แล้วนะครับ custom preview แล้วเราก็ตัวนี้ไปต่อนะครับ แล้วก็อาจจะยกเลิกตัวนี้สักหน่อยก็ได้ ยกเลิก preview เราจะได้เห็นชัดๆขึ้น อันนี้เราก็จะเริ่มเห็นตัวโมเดลที่มีความหนาเห็นไหมฮะ เรียบร้อยแล้ว อาจจะ adjust ความหนาโดยการปรับค่าที่ factor ของ unit y ก็ได้นะครับ เอาละคงพอเห็นแนวแนวทางในการที่เราจะเจาะช่องลงไปบน facade แล้วนะครับในคราวหน้าเราจะมาลองทำ facade แบบที่มีความหนาของ panel ย่อยเหล่านี้แตกต่างกันนะครับ ลองดูว่าเราจะใช้วิธีการใดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ